สวัสดีครับมื้อนี้คนบ้านนามาเล่นอยู่ แถวแถว ตลาดคำไฮ มีบรรยากาศตลาดคำไฮเลยครับเด้อ มาหาซื้อกุ้งสดครับ ไปได้ไปได้ไปได้ ไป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  ร้านที่ครับ นี่ครับตลาดวังกุ้งใหญ่กุ้งสดปูหอยหมึก อาหารทะเลสดนะครับ กล้าเข้าไปข้างในบ่เนาะนี่ช่วงนี้คัตเตอร์ครับของ มีช่วงนี้บ่มีคัตเตอร์หรอกครับเดี๋ยวเบิ่งกุ้งจะเข้ากัน นั่นใส่200ใส่300โอ้เอาใส่ได้ไหมนะ เอาใส่นี่บ่380
ในวันนี้เขาลดขึ้น 300
ง่ายโหดบ่ ไม่จะใส่ขนาดกำลังต้มยำ อันนี้เอาไว้เผา
เอาไส้ไหนวะเอาไส้นี่เหรอ
ใส่นี่เผาใส่นั่นต้ม
ไม่เอาเผา หรือว่าเราเอาไปเผาเองหรือว่ายังไง
เผาเองนั่นเผาเองเผาเอง
เผาเองดีกว่า เอาไปเผาเองค่ะเอาโลนึงค่ะ
1 โล หาซื้อขนมจีนกันไปดับ เอา แต่ถ้าขันมาแล้วก็สิบ่ได้ซื้อผักพร้อมเลยดิ นี่หาซื้อผักพร้อมเลยนี่ก็ขนมจีนกับผักแต่ว่าเขาเจ้าขายกับป่า มา
ถ้าตอนมีเงินสดไหม
เอาซ้ำนี่ล่ะเอาก็ยังว่ากระเป๋าอยู่พุ่น โอ้พอมีเงินหรือยังดุมๆมาเอาให้ยืม คนหลายได้ไหมนะเอาซ้ำนี่ล่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะเอาพักอยู่ตรงนี้ไหม นี่ซื้อผักใกล้ๆนี่
ใช่กระจาย ไหนครับ 15 บาทครับ
นี่ผักไปอยู่ข้างหน้าใช่ ผักนู่นอยู่หันนี่ไป
100 เดียวจ้า
นี่ผักอะไร
คนเยอะไม่เดินเลยใช่ไหม
กำลังไม่เดิน <laughs> อันนี้คนเยอะครับยังไม่เดินเอาไว้ โอกาสหน้ามาไม่ได้มานาน เห็นไหมผักกิน
เดี๋ยวตามคิว ไม่เดินหรอก
ไว้โอกาสหน้า
อยากกินตูดเป็ดไหมอ่ะอยากกินตูดเป็ด
ตูดเป็ดอยู่ข้างหน้านะ
ได้ตูดเป็ดละ
ไม่เอาไม่เอาเอามา เอาอะไรครับ ส้ม ส้มส้ม กล้วยหวีเท่าไหร่ครับ อ๋อมีแต่สวยๆ
หมดแล้วค่ะวันนี้
<laughs> ไปกดกุ้งไหมครับ
ยายสดจ้าลำไยไหมคะ35 ค่ะ
35
เอาอีกไหมคะ เอาแค่นี้
ขนาดเหลือพอ35ไหม กล้วยไหมไม่พอใช่ไหม
นะคะ
ครับ อันนี้ คนไปซื้อของไปแล้วครับ ได้ยังแน่มือครับ
ได้หอยแครงได้กุ้ง ได้ส้มได้ขนมจีน หอยแกงหอยแกงหอยแกงโลละ170หอยแกง 170 บาทก็170
<laughs>
บาท จากแต่ก่อนเท่าไหร่ล่ะ
หืม
ก่อนเท่าไหร่ล่ะแต่ก่อน3 โล 100แต่ก่อน3 โล 100เมื่อ10 ปีที่แล้ว
อะไร
เออ
<laughs> หนวดมันแหลมครับพี่น้อง หนวดกุ้งแหลมแห้ง
โอ้ คือเอามีดโกนโกนออกให้มันแน่
อ่ะยับย่างไปข้างหน้าเพราะว่าพี่โดน3 รอบแล้ว
นั่นคือบ่บอก
หืม โอ้โอ้ตรงไปตรงไปตรงไป ไม่
โอ้เราเรียนแล้ว
แล้วก็ซีเรียสตรงนี้ดิ นี่อีกขั้นหนึ่ง โอ้ นะครับพี่น้องวิดีโอชุดนี้ก็สิวุ่นวายจังหน่อย นะครับ